ข้าวด้งหมูแดงเตาถ่านศิริราชวังหลังได้สูตรมาจากอากงยุ่นกว่า แปดสิบ ปี แล้วเราก็มาทำการปรับนะจนได้สูตรที่ลงตัว หมูแดงเราใช้สันคอคอซึ่งมันมีมันแทรก เราจะใช้การหมักนวดด้วยมือกับส่วนผสมของเราที่อากงยุ่นให้มาเป็นเวลา หนึ่ง ชั่วโมงเป็นอย่างน้อย เราเข้าตู้เย็นเพื่อให้หมูได้ดูดซึม มันจะทำให้เข้าเนื้อ หลังจากนั้นอีกหนึ่งวันเราถึงจะเอามาย่าง หอมกลิ่นไม้โกงกางนะครับ แล้วก็หอมกลิ่นย่างเตาถ่าน คือเราเสิร์ฟเป็นเซตด้งหน้าต่างๆ ข้าวด้งหมูแดงเตาถ่าน ข้าวด้งหมูแดง หมูกรอบ ข้าวด้งไข่ยู่ยี่ แล้วก็อีกมากมายลองมาแวะชิมได้ เดินมาทางโรงพยาบาลศิริราชมาเข้าวังหลังซอยหนึ่งเดินเข้ามา ห้าสิบ เมตรอยู่ซ้ายมือครับ
อร่อยอิ่มใจมีความสุขทุกจาน น้ำมันพืชลีลา คุณค่าดีๆจากสวนร้อยเปอร์เซ็นต์